สวัสดีค่ะ แปลกใจมากๆเลยอ่ะ ใบที่ว่าใช้ห่อเนื้อ ห่อเนื้อเกาหลีนะคะ มันจะเกิดเป็นดงเลยนะ แต่มาสองอาทิตย์แล้วก็ยังไม่มี มาวันนี้ก็ไม่มี มาเจอหูแกะ เก็บหูแกะไปสักแผ่น เนี่ยค่ะ เนี่ย แปลกใจมากปกติ ผักที่บอกค่ะ เต็มไปหมด ตอนนี้มีแต่ Japanese knotweed หนูแปลกใจทำไมมันไม่เกิดฮะ อ้าวก็ อ๋อ นี่ อันนี้ นี่ อันนี้ใช่ไหมพี่ ใบห่อเนื้อเกาหลีนะคะ
ใช่ยังไม่โตที่บ้านพี่ก็ยังไม่โตขึ้น
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ยังไม่ขึ้น
โอ้
ยังไม่ขึ้น
ยังไม่โตค่ะ ปกติเป็นดงเลยนะ เนี่ยค่ะ มีน้องคนหนึ่งอยู่ที่เยอรมัน เรียกว่า
เมื่อกี้เขาว่าอะไร
ผัก หนูถามเขาเอง หนูบอกว่าฉันขอเดินไปดูผักตรงนั้นได้ไหม เขาบอก why not เขาถามว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะ เขาบอกว่าได้ค่ะ
หมายความว่าให้เธอไปถามว่ามันไม่
ไม่ หนูต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะ เพราะเขา
เอ๊ะใครไปเหยียบเนี่ย
จัด อะไรฮะ
ตะเตียอะไรที่เป็นต้น ต้นอะไรเนี่ยเหมือนดอกไม้เลยเนี่ยดูดิ
Japanese knotweed ไหน
เนี่ยเหมือนดอกไม้เลย
น่าจะเป็นดอกไม้ เหมือนดอกบานชื่นจัง
อืมใช่
อุ้ย นี่ไงกำลังขึ้น
เต็มเลย
เต็มเลย โอ้โห เขามีระยะเวลาการเกิดนะ นี่ไงคะ เขาเรียกผักจิหรืออะไรอ่ะ มีน้องคนนึงเขาบอกมันเป็นยาไว้อย่างเงี้ยค่ะ นึกถึงตอนที่ผักบุ้งเปรี้ยวมันหมด เก็บแบบเนี้ยค่ะ เก็บแบบเนี้ยเยอะๆ เก็บเยอะๆ แล้วก็เอาไปแกง เอาไปแกงใส่น้ำมะขามเปียกเพื่อให้มันมันเปรี้ยวไงคะ
แกง
มันก็อร่อย
เขาบอกแกงกับปลาได้
อ้าว ก็หนูแกงกับปลาไงคะ
อ่าแกงกับปลา
ที่ต้มจืดใส่ไอ้ต้มแกงส้มใส่ปลาตะเทลาเพียค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เขายังไม่เกิด ตอนแรกนึกว่าต้นนี้เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยมันไม่ใช่ใช่ไหมคะ เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย นี่ไง
ขึ้นเต็มเลย
เนี่ยค่ะกำลังเกิด เต็มเลยอ่ะ อีกหน่อยคืบเลยค่ะ ดูสิ
นี่ดอกไม้นี่นี่ดอกไม้
พี่เขาชอบดอกไม้ค่ะ
ดอกอะไร นึกไม่ออกว่าดอก
อืม ส่วน
แต่ก็ตัดแล้วงาม
โอ้โห แคฝรั่งยังไม่ไม่มีเลยสักช่อหนึ่ง ไม่มีสักช่อ เนี่ยแหละค่ะ สภาพของ Japanese knotweed ถ้าแก่แล้วฮะ แต่ว่าขนาดเนี้ยยังกินได้นะ เนี่ยค่ะ เก็บแบบเนี้ย เก็บใบขนาดนี้นะ แต่อย่างนี้กินไม่ได้แล้วนะ เนี่ยค่ะ <laughs> เคยเอาไปแกงแล้วอร่อย นี่ เก็บไปมากหน่อยก็
ต้องตัดให้มันขึ้นใหม่ได้ ตัดแล้วแตก
ไม่ไม่พออากาศร้อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ตัดแล้วแตกเพราะเอาหน้ากินจ้ะ
ไม่ค่ะอีกหน่อยมันแตกมามันจะเป็นแค่แบบเนี้ย
อ๋อ
มันจะแกลนเพราะว่าอากาศ
ไม่ตัดตอนนั้นเนิ่นอ่ะ ตัดเริ่มเริ่มเริ่มต้นใหม่ๆเกิดมาแล้วพอมันเริ่มกินแล้วก็รีบตัดอ่ะแต่ตอนนี้มันอาจจะเยอะ
มันเกิดมาแล้วมันแกลนค่ะ มันแปลกมาก เนี่ยนะ ถ้าใครเจอแล้วหมายถึงว่ามันหมดแล้วอะนะ
เออเดี๋ยวไปใส่หน่อยปะ
พี่จะแกงไหม
เดี๋ยวจะใส่กันใส่หน่อยไปใส่
พี่จะใส่อะไรใส่หน่อย
ใส่ต้มยำกับใส่เห็ดเธอไก่นี่ผสมไปเถอะ
หนูไม่กินนะพี่ ถ้าแกงเห็ดพี่อย่ามาทำเผื่อหนูถ้าไม่มีผัก ถ้าไม่มีใบยะนาใบผักกระแยง
เอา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 ใส่เอาเอาเดี๋ยวไปให้พี่หน่อยกินอันอ่ะ
ถ้าไม่มีกระแยงพี่ห้ามให้หนูเลย หนูไม่กิน
อ่อนๆเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นแกงเห็ดคราวที่แล้วที่พี่ตักให้หนูที่หนูเล่าให้ฟังอ่ะ
อืม
หนูเททิ้งหมดเลยอ่ะ ถึงบอกว่าพี่บอกแกงหน่อไม้แต่พี่เอาเห็ดใส่เข้าไปค่ะ
เนี่ยไอ้เนี่ยใบนี่นะเวลาเธอแผลเธอเป็นแบบ
ใบอะไรของพี่
ไอเนี่ย
ไม่ใช่ใบสาบเสือนะ
ไม่ใช่ถึงว่าเธอถูกตัดนะเธอผสมกับเหล้าตามตาแล้วแปะแล้วมัน
มันสมานแผลเหรอคะ
แผลว่ามากบมาปิดเหมือนเดิม
คือใบอะไรเนี่ย คือ
ที่เรียกไม่ถูกก็ใบอะไร
ใบนี้พี่เขาบอกว่าช่วยสมานแผลค่ะ
เอาไปตำตำแล้วก็ผสมกับเหล้าขาวแล้วก็แปะเวลาคนอยู่ในป่า
วันนี้พี่ห้ามทำต้มยำเห็ดเผื่อหนูนะ หนูเป็นคนไม่ชอบกินต้มยำเห็ด นึกว่าพี่จะเอาไปแกงส้ม
แกงส้มก็ได้
ถ้าแกงส้มมันต้องเก็บให้เยอะสิค่ะ มันต้องเยอะเลย เป็นถุงเลยไม่งั้นยุบ
ถุง
ตกลงจะให้เก็บไปทำอะไรคะ
ไม่ได้เอาถุงมาน่ะ
เป็นคนที่ถ้าแกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้อะ ถ้าไม่ใส่ใบผักกระแยงค่ะ จะไม่กินเลย แต่แกงยอดเนี่ยอร่อย
ถ้ามีถุงอะไรไหม
ไม่ได้หยิบถุงมาเลยค่ะ
เหมือนกัน
เพราะตั้งใจจะมา
ยัดใส่กระเป๋าไปก่อนอ่ะ
มาดู มาดูผักนั้น
ยัดใส่กระเป๋าไว้ข้างนี้ก่อน
แต่มันต้องเก็บเยอะ
อ่ะเธอเด็ดเธอเด็ดใหม่
อะค่ะ อันนี้ยังเปรี้ยวเอาไป เอาไป ไปหา พี่ไปหาหน่ออ่อนๆไม่ดีกว่าเหรอคะ
เอาอะไร
ก็ลำของอันนี้อ่อนๆน่ะ เพราะว่า
ฮะ
แต่พี่มีมะขามเปียกไหม อ่าถ้ามีใส่ได้ พี่เขาจะแกงค่ะ <laughs> ตอนลำงามๆอ่อนๆพี่กลับไม่ได้กิน
เอาจะแต่ใบมันอ่อนๆก็น่าเก็บหรอก
แต่ใบมันอร่อยค่ะ
ไม่ใช่สิก็ไม่ได้กินต้นเก็บไปนิดนิดหน่อยหน่อยเก็บไปพอที่เธอจะทำลองดูสิ
พี่มีปลาอะไรคะ นี่ค่ะ
ปลาที่มันสุกแล้วใส่ไปที่หลัง
ค่ะ เขามีปาร์ตี้อยู่ข้างๆ เป็นเด็กๆค่ะ งั้น งั้นเดินมาเก็บตรงเนี้ย พืชชนิดนี้ไหม พี่พี่ อันนั้นหรือเปล่าคะที่เขาเรียกตำลึงฝรั่งอะ ที่น้องๆทางยุโรปเก็บนะคะ เนี่ยใบอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ มัน มัน มันเป็นเกลียวอะ
มันแบบเดียวกันแต่มันมีพันธุ์สีเขียวจ้ะตัวผู้ตัวเมีย แบบเดียวกันเนี่ยแหละ แต่ว่าก็มีตัวสีเขียว
มันจะ มันไม่ใช่ผักบุ้งเปรี้ยวนะคะอันเนี้ย
ใช
อัน่นี้ ใช่ที่ไหนคะ
อ๋อนึกว่าอันพูดถึงอันข้างหน้านี่ ไม่ใช่
ไม่รู้ แค่นี้ก็กินไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ว่าจะมีผักอื่นมาเพิ่ม พวกเราก็กินไม่ทัน โห นี่แก่มากแล้วเนี่ยค่ะ แก่มาก <coughs> โทษนะคะ แก่มากแล้ว เดี๋ยวพอผ่านที่เป็น เป็นปล้องอ่อนๆค่ะ เก็บไปสักสี่ห้าต้น เอาไป เอาไปรวมกัน งั้นเดี๋ยวดู จะ จะทำแกง อันนี้ให้ดูนะคะ ไปที่บ้านพี่เขา พี่เขาจะแกงส้มยอดเนี่ย ยอด Japanese Knotweed เนี่ยค่ะ ยอดผักบุ้งเปรี้ยวเนี่ยค่ะ หน่ออ่อนๆเหมือนแอสปารากัส พอโตขึ้นมาหน่อยเหมือนลำอ้อย พอโตขึ้นมาหน่อยเหมือนลำไผ่ พอตอนนี้เหมือนใบอะไรก็ไม่รู้
แกงกินสักถ้วยไม่ต้องพอแล้วมั้ง
แต่มันยุบ อยากได้ปล้อง อยากได้ลำ มันสัก
แล้วเดี๋ยวจะไปหากันทำลำก็มีมั่งก็มีอยู่ละ
สี่ห้าต้น โอเค ไว้รอดูแกงนะคะ